เปิดให้เต็มที่ลูกทุกอย่างไปเรื่อยๆทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Open up, open up fully.
ทุกอย่างลูกทุกอย่าง ไม่ต้องไปคอยติดคอยหลุดแบบไหนเลยลูกไม่ต้องเลยไม่ต้องไปห่วงติดห่วงหลุดอะไรทั้งนั้นแหละ
Wait or worry about being free,
ทุกอย่างเลย ลูกจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
bound. It's from not grasping, the non-grasping itself,
จบให้กับสังสารวัฏไปเรื่อยๆไม่ต้องไปห่วงละไม่ละอะไรไม่ต้องไปห่วงติดห่วงหลุดอะไรเลย
help end for the samsara completely on Don't worry about being liberated or being bound,
ไปห่วงละไม่ละไปห่วงติดห่วงหลุดอะไรส่วนเกินเท่านั้นลูก
being free from anything
เรียกว่าสมุทัยปรุงแต่งเท่านั้นโมหะปรุงแต่งเท่านั้น
that is all movement, that is all elaboration of your mind.
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Everything from not grasping, the non-grasping itself.
จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองลูกทุกอย่างทุกอย่าง
From not attached to the non-attachment itself, everything.
นิพพานสรุปสังสารวัฏดีๆวิมุตติ สรุปสังสารวัฏดีๆ
Conclude to Nibbana, conclude to Vimutti for the samsara.
เปิดกว้างเต็มที่ทุกอย่างทุกอนุโลกธาตุเลยลูก
Open up completely to every particle
เต็มที่หน่อยเปิด
of the samsara.
เดี๋ยวมันจะได้สลายนิสัยควบคุมนิสัยทรงนิสัยประคอง
Open, open up. And it will help
กายประคองจิตเนี่ย
dissolve the habit of trying
มันเป็น สมุทัยนิสัยทั้งนั้นลูกประทานนิสัยทั้งนั้น
to maintain, to control your mind, state of your mind.
จากทิ้งตัวทิ้งเองลูกทุก อย่างเลยทุกอนุโลกธาตุเลยลูก
From let go
จากทิ้งตัวทิ้งเอง
of the letting go itself to everything, every particle in the samsara.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
From not grasping, the non-grasping itself.
ไม่ยกเว้นแม้กระทั่งความว่างลูกไม่ยกเว้นแม้กระทั่งว่าง
No exception,
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
the emptiness, everything is from not grasping, the non-grasping itself, including the emptiness.
ไม่ยกเว้นแม้กระทั่งว่าง
No exception.
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง
Even everything not grasping.
มันไม่ใช่อะไรในว่างอะไรในไม่ว่าง นะ
There is nothing in being empty.
เปิดกว้างๆนี้หน่อยดิไม่ใช่พุ่งไปข้างหน้าอย่าง เดียว
Open up wider,
เอ้ย
wider,
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
not just veering ahead.
มันไม่ใช่แค่ ทิศหนึ่งทางใดสิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ย
Something that has no limit. It doesn't have any direction.
เราก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละลูก
Everything is from not grasping,
นุสติล้างเรื่อยๆล้างขอบล้าง
the non-grasping itself
เขตเรื่อยๆ
that
นุสติล้างเรื่อยๆ ล้างไอ้นิสัยที่มันคอยจะแค่นี้แค่นั้นเนี่ยเขาเรียกว่าอุปทานนิสัย
has no limit. Remind yourself. Use the circle to remind yourself
อุปทานนิสัยหรือสมุทัยนิสัยก็เรียก
from the old habit.
นิสัยแห่งทุกข์ แค่นี้แค่นั้นอะไรเนี่ย
That the habit of suffering,
เราก็นุสติล้างเรื่อยๆ
being at anything, focused on anything,
จากไม่เอาตัวไม่เอา
that's the habit of suffering
เองเนี่ยนะมัน ไม่มีขอบเขต
that is limited. From not grasping the non-grasping itself,
มันไม่แค่นี้ แค่นั้นมันไม่ได้แค่ อะไรไอ้จากไม่เอาตัว
it's not
ไม่เอาเองเนี่ยมันไม่ได้แค่อะไร
focused on anything. It doesn't have any limit,
มันไม่ใช่แค่รู้ไม่รู้มันไม่ใช่แค่รู้สึกไม่รู้สึก
no boundary. It isn't about feeling anything
มันไม่ใช่ แค่นิ่งไม่นิ่งมันไม่ได้แค่เฉยไม่
or know anything.
เฉยมันไม่ใช่แค่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดา
It isn't about being still or neutral or not neutral.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเนี่ยไอ้จากไม่ เอาตัวไม่เอาเอง
From not
เนี่ย
grasping the non-grasping itself.
มันไม่ใช่แค่ว่างหรือไม่ว่าง ลูก
It isn't about being empty or not being empty.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขต ไอ้จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันคือไม่มีขอบเขต
Something that has no limit. Not grasping the non-grasping itself means
มันไม่ใช่แค่ว่างหรือไม่ว่าง
having no limit.
มันไม่ใช่แค่ว่างหรือไม่ว่างลูก
It doesn't mean being empty or not being empty.
ไอ้จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยทุกอย่างจากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยมันไม่มีขอบเขต
From not grasping the non-grasping itself, everything not grasping the non-grasping itself, it means
มันไม่ใช่ แค่ว่างหรือไม่ว่าง
to have no limit. It isn't about being empty or not being empty.
กลางมือมันไม่เมื่อยเหรอลดลงหน่อยก็ได้ธรรมดา มันจะเมื่อยไปไหมอ่ะมันจะหนักหนาสาหัสกันไหมมันไม่ใช่เสรีสันติภาพนะไอ้นั่นมันอิฐหินดินปูนโลหะ ก็ระวังกลางอย่าไปกีดขวางชาวบ้านเขาอ่ะดูด้วยเนี่ยอย่าไปอยู่สนามบิน airport ไปกลางอ้าวเอ้ย เรียกศรีธัญญาเดี๋ยวนี้เลยรถพยาบาลศรีธัญญารถพยาบาลศรีธัญญามาเดี๋ยวนี้ ต้องดูด้วยนะ ทุกอย่างมันไม่มีขอบเขตมันไม่อยู่ที่แค่นี้แค่นี้มันไม่อยู่แค่อินทรีย์ ดำริดีๆมันไม่ได้อยู่แค่รูปแค่นาม สิ่งที่มันไร้ร่องรอยผ่านรูปผ่านนามออกไปเนี่ย
Something that has no limit without a trace. So it doesn't have anything to do with the body or mind.
วันนี้วัน ที่เท่าไหร่
วันที่ 29
29ใช่ไหม เดี๋ยววันพรุ่งนี้ตั้ง กองมหาสังฆทานใหญ่ก็แล้วกันนะจะถวายเรื่องไตรจีวรด้วย หลายร้อยชุดอยู่นะ ก็สั่งตัดสั่งเย็บมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ ทั้งสั่งทอผ้าสั่งย้อมผ้า สั่งตัดสั่งเย็บตั้งแต่เข้าพรรษาโน้น มาแบบเรือเกลือไปแบบเรือเกลือเลย สิ่งที่ไม่มีขอบเขตโลกอย่ามัวแต่แค่นี้แค่
Something
นั้นแค่อะไรอยู่
that has no limit, so don't focus on anything.
มันจะได้ยิ่งกว่าเปิด
Direct your mind
คำว่าเปิดเต็มที่เนี่ย มันจะ
to any point.
ได้ยิ่งกว่าเปิดไงลูก ถ้าไปอยู่แค่เปิดอย่างเงี้ยมันยัง
So
แค่อยู่แ
to go
ค่อายตนะ
beyond even
อยู่
the open up.
ยัง สิ่งที่ไม่มีขอบเขตเนี่ยมันเลย
If you focus concentrate on anything, you still
อายตนะนะเลยอินทรีย์เลยอายตนะนะ
be with your sense or your perception.
มันไม่ใช่แค่ ปิดแค่เปิดด้วย
It has to transcend that.
มันยิ่งกว่านั้น สิ่งที่ไม่มีขอบเขต
It has to be more than that.
เนี่ย ทุกอย่างก็จากทิ้งตัวทิ้งเอง
Having no limit
ทุก อย่างก็จากสละตัวสละเอง
has to go beyond that. Everything from not grasping the non-grasping itself, from
ทุกอย่างก็จากไม่ยึดตัวไม่ยึดเอง
giving up itself, from not attached to the non-attachment itself.
ทุกอย่างก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองเนี่ยสิ่งที่ไม่มีขอบเขต
Everything from not grasping the non-grasping itself that has no limit.
นุสติขึ้นมาล้างเรื่อยๆลูกมันเป็นนุสติแห่งมหากรุณานุสติขึ้นมาล้างสังสารวัฏเรื่อยๆนุสติขึ้นมาสรุป
Remind yourself, use the sentence. These are the reminder of
ล้างสังสารวัฏเรื่อยๆลูก
great compassion. So remind yourself constantly to help.
เวลาเปิดมือแบบนี้ รู้สึกมีอะไรเข้าลงข้างในแบบช้าไฟช้า ก็เลยถามหลวงพ่อ
ไม่ต้องสนใจเรื่องปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้นมันจะ
รู้สึกว่า
หลากหลายมากของแต่ละ
đừng có để
คน
ý bất cứ một cái hiện tượng nào,
จำไว้นะ
那 个
สิ่งที่ไม่มี
nó rất là đa
关注
ขอบเขตก็
dạng mỗi một người.
我们
นุสติล้าง เลย
那 些感
Thứ mà không có
สิ่ง
官，
giới hạn rửa đi luôn.
ที่ไม่มีขอบเขตดังนั้น
就是不 断
Thứ mà không có giới hạn
ร่างกายมันจะปรากฏอะไร
的提醒起来，无边无际
thì cái thân
ก็ตามที่ จะ
无
thể nó có xuất hiện
ขนลุก
边无际，
bất kể cái gì,
ขนชันหรือว่าจะเกิด
不管是 我们 的那个
đôi lúc thì nó nổi da gà hay là
อาการพลังออก จากฝ่ามือจากร่างกาย
有的
เข้ามา
những cái sức mạnh ấy nó sinh
那个 起 鸡 皮疙瘩 也
ไม่ต้อง
ra từ
好，或者
สนใจสรุปล้าง
thân.
那个生命 里 面
อย่างเดียว
Đừng có để ý, chỉ
任何的感
นะมันเป็น
kết luận rửa đi mà thôi.
官状态，
ปฏิกิริยาแ ห่งอนุภาพ
Nó là
那些状态
แห่งการโปรดที่สปาร์ก กับ
các cái
都是不用 去
สังสารวัฏ
hành vi, các cái hiện tượng ấy của
关 注它，那 些行为
จำข้อนี้ไว้ดีๆนะ
Anubhav.
那些是我们在度化的时候一定会有这 些
ให้สรุปล้างไปเรื่อยทุกอย่างก็
Thọ trì kết luận rửa
状态，
คือจากไม่
đi liên tục.
就是不断的总 结
เอาตัวไม่เอาเองลูก
Tất cả từ
所有 一 切
ทุกอย่าง
không lấy chính
源 自 于不
ก็จาก
cái không lấy,
要不要本身，
ไม่ตัวไม่
tất cả từ
所有一切
ทุกอย่าง
không cái không,
都是
ทุกอย่างทุกอโนยโลก
tất
所有一切
ธาตุเลยทุกอย่าง
cả mọi phần tử đại tứ đại.
整个轮 回世间 以及我们所有的
สิ่งที่ไม่มีขอบเข ต
Thứ mà không có giới hạn
ก็เลยทุกสิ่งเลยทุกอย่างไป
活动都是无 边 无际，这 样的话
thì vượt ngoài mọi thứ, vượt ngoài mọi điều.
ทิ้งทุกสิ่งอย่างไป
超越所有的 那 个边 和
Bỏ tất cả mọi thứ,
ทิ้งตัวทิ้งเองไปเลย
际，丢掉所有一 切就 丢 掉丢本身吧。
bỏ chính cái bỏ đi luôn.
เลยทุกสิ่งอย่างไป เลย
这样子的 过所有
Vượt ngoài mọi thứ luôn.
เลยตัวเลยเองไป
一切，
เลย
过掉过
Vượt ngoài chính cái
ทิ้ง
本身，
vượt ngoài luôn.
ตัวทิ้งเองไปเลยลูก
丢也 丢掉 丢 本身，
Bỏ chính cái bỏ đi luôn.
สิ่งที่ไม่มีขอบเขตก็จากทิ้งตัว
无边无 际，
Thứ mà không có giới hạn nó
ทิ้งเอง
无边无 际是 源
đến từ bỏ chính cái bỏ.
ให้นุสติขึ้นมาล้าง
自于丢掉丢本身，
Hãy niệm lên để mà rửa đi
เรื่อยๆ ทุกปรากฏการณ์
就是
ก็
liên tục tất cả mọi hiện tượng
不 断的那个提念起
นอกในพร้อมกัน นะ
ngoài trong đồng thời luôn.
来，
จำไว้อย่าไปแวะ
提醒自 己内外
Hãy ghi nhớ,
เอะอะ
đừng có
同时进行，
ลังเลสงสัยอะไรอย่า
đi hoài
แวะ
你先不要 进 去有任 何 的犹豫怀疑，
nghi thắc mắc với nó cái gì, đừng có đi
เสียเวลา
thắc mắc mất thời gian.
浪 费时间。
มันจะเกิดปฏิกิริยาขึ้น มากมายหลาก
Nó sẽ sinh lên rất là nhiều hiện tượng
หลายในแต่ละ วาระใน แต่ละลักษณะ
vô số
我 们每一 个
trong mỗi một cái đặc điểm, trong
ก็
那 个
mỗi một cái đặc
ผ่านไป
在 各个时间，它会有各种的。
tính, hãy bỏ qua.
Bỏ qua.
状态在我们的
มันจะสปาร์กกันแบบนั้นแบบนี้ลูกก็ผ่านไป
身上面的身心内身 体
Nó có bùng lên kiểu
เรื่อยๆล้างมัน
身
này kiểu nọ
ก็ล้างไป
到过，
thì con vẫn
เรื่อย
就是 不 断 的清洗，
cứ giống như là rửa đi liên tục vậy.
ๆอย่าสะดุดอยู่แค่อนุภาพ
不 要只 是堵在 我们这 些能量之中，
Đừng có vấp váp ở chỗ Anupha.
จำข้อนี้เอาไว้
这一 点 要 记好。
Nghe cái điểm này.
สถานการณ์แห่งอนุภาพที่ ปรากฏขึ้นทาง
Mọi các cái hiện tướng mà nó xuất
那些
จิตหรือว่าทางรูปธรรม
hiện lên ấy,
能量在我们的
นามธรรม
của Anupha,
那个念
อย่า
đường thân,
或者是那个
สะดุดกับ
đường tâm, đường sắc pháp, danh pháp,
具象的、抽 象的，我们不要被 它
จากไม่เกี่ยว
đừng vấp.
堵住，
ตัวไม่เกี่ยวเอง ไป
Từ không liên quan
远离无
ด้วยกันเลย
chính cái không liên quan liên tục.
关于 无 关本身，同时的，
ล้างไปเรื่อยๆลูก ไหลลง
就是不断
Cứ rửa đi liên
รอยล้าง
的 那
tục, bằng dấu
ไปเรื่อย
个 清洗，无痕迹
vết rửa đi liên tục.
ๆเพราะว่าสังสารวัฏนี่มันหลาก
清洗。
หลายมาก
Bởi vì cái luân hồi này nó đa dạng.
因为这 个轮 回世 间它有很多类，
นะ ระบบของอนุภาพ
Cái hệ thống của Anupha
มันก็หลากหลายลักษณะ
就 连 那个能 量也是
nó cũng đa dạng đặc tính.
อย่าสะดุดกับมัน
各种各样的状 态的，
Vì thế đừng có vấp vào nó.
所 以我们不要被它给堵住，我们 就
เลย
Đi qua luôn.
过。
เลยลูก
Qua luôn vậy.
มันจะมีสิ่งที่จะต้องปรากฏ
Nó có những cái thứ mà nó xuất hiện lên
ขึ้น ตามอนุภาพแห่งการเปิดของ
theo Anupha của sự
เรานี่ เยอะ
在我们 那个打开的那个
tế độ của chúng ta.
หลายลักษณะดังนั้นให้
过程中，那些能量会有
Nó đa dạng
เลยเลยเลยทุก
各种 各 样 的在我们
cái đặc tính,
ลักษณะ
生命中 显现，会 有 各种各样的状态，
vì thế hãy vượt ngoài tất cả mọi đặc tính.
ไม่ว่ามันแต่ละตอนแต่ละตอนให้ มันเลยไป
Cho dù cứ
就是
เลยไป
từng mức từng mức một, hãy
每一段 每一 段都让 我们过，
ngoài luôn, vượt ngoài luôn.
จากไม่เอาตัวไม่เอา กันไปตลอด
Từ không lấy chính cái không lấy mọi lúc
一 样的，不要不要之分的，一 直
ไปเรื่อยๆนั่นแหละโอ
và tiếp diễn.
不断的
เคละ
这样这样 OK。
Như thế.
โสโสโส ดีแล้วลูก พอละ
พ่อครับ รู้ว่า วันที่1มกราคมที่มีนา ที่ไปทำหลวงพ่อดู ให้หลวงพ่ออยู่ที่นี่ผมจะไป หลวงพ่อไป ที่
ทำไม
เราจะไป เป็นผู้ติดทางวิทยา
แล้วทำไม ก็สังสารวัฏนี่ไงทั้งสังสารวัฏดีๆ ทุกสังสารวัฏนี่ก็คลังอาวุธทั้งนั้นแหละสังสารวัฏนี่ก็คลังเสบียง สังสารวัฏเนี่ยคลังอาวุธ ที่แข่ง
จะไปเยี่ยมยาย
อืม
อยู่ยากอยู่ เดี๋ยวผมจะ
ตลอนให้เขาลำให้คนอื่นลำบากตามตัวเองด้วยดูด้วย กำลังฟังสัจธรรมดีๆ
ไม่คือผมมาขออนุญาตพ่อถ้าพ่อไม่ไปผมไม่ไป
ก็พูดให้ฟังไม่ได้ว่าให้ไปหรือไม่ให้ไป กำลังฟังสัจธรรมดีๆ ก็หาเรื่องคิดไป อยากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองกันตลอดเห็นไหมที่อยากไม่เอาตัวไม่เอาเองกันตลอด มันจะได้ไม่มัวแต่แวะนี่แวะนั่น ความคิด แวะความคิดแวะความคิดพาแวะ